นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 806 เหล่าคนประหลาด ลู่โจของเรานะครับก็พูดขึ้นในทันทีลุกขึ้นแล้วค่อยพูดเถอะ สาวกของจินถิงซานทั้งหลายนะครับลุกขึ้น เมื่อชูหงกงลุกขึ้นลู่โจก็เริ่มขมวดคิ้วเล็กน้อยข้าสั่งให้เจ้ายืนแล้วหรือยังไงกันชูหงกงที่ได้ฟังก็สั่นไปทั้งตัวข้าก็แค่ปรับท่าทางเท่านั้น ตรงนี้ ข้าจะมองเห็นท่านอาจารย์ไม่ชัด เห็นไหมท่านอาจารย์ข้าน่ะจริงใจกับท่านแค่ไหนชูหงกงนะครับที่พูดเสร็จก็หมอบลงไปกับพื้นอีกครั้งยู่เฉิงไห่ได้แต่หลับตาตัวเขารวมไปถึงทุกคนพยายามสร้างภาพลักษณ์อันดีอันน่าเกรงขามของศาลาจินติงซานให้กับในดินแดนดอกบัวแดงมาอย่างเนิ่นนานสำหรับคนในดินแดนดอกบัวแดงศาลาจินติงซานเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ศาลาจินติงซานเป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การได้รับการเคารพบูชาแต่ด้วยการแสดงออกมาและท่าทีอันขุบขันของศิษย์คนที่8นะครับภาพลักษณ์อันสูงส่งทั้งหมดนั้นถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดี ทว่าสำหรับเหยาชิงชวนเขากลับรู้สึกตกใจเมื่อได้เห็นภาพนี้สาวกของจินติงซานนั้นล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือนะครับต่างก็เคารพให้กับลู่โจเห็นได้ชัดว่าลู่โจมีสถานะที่สูงศักดิ์และสูงส่งเพียงไหนสถานการณ์ของจินติงซานเป็นยังไงบ้างลู่โจเข้าเรื่อง สือวูหยานะครับรู้ดีว่าเครื่องรางหายากและเวลาที่ใช้ในการติดต่อนั้นคงเป็นอะไรที่ใช้เวลา ได้ในช่วงสั้นๆเขาที่คิดแบบนั้นรีบตอบกลับมนตงทั้ง9ปลอดภัยดีได้รับการคุ้มครองจากเฉินกวางและศิษย์พี่หกสัตว์ร้ายรวมไปถึงชนเผ่าอื่นไม่กล้ารุกรานพวกเรา ตอนนี้ซูยูซูกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบแล้วสินะลู่โจ จงใจที่จะไม่ถามอะไรมากนะครับ เขาไม่ต้องการให้ทุกคนรู้เรื่องเขาไม่ต้องการให้ทุกคนที่นี่รู้เรื่องราวของจินถิงซานมากเกินไปปัววุโสซูไปถึงพลังอวตาร9กีบเมื่อนานมาแล้วตอนนี้นางคงคุ้นเคยกับอวตาร9กีบเรียบร้อยสือวูหยาที่เห็นใบหน้าไม่คุ้นเคยของอาจารย์นะครับเขานั้น ที่เห็น เหล่าคนใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยรอบตัวอาจารย์เขารู้สถานการณ์ดีว่าควรทำยังไงดังนั้นเขาจึงไม่ตอบอะไรเกินไปกว่าคำถาม ของผู้เป็นอาจารย์ของทัพของดินแดนดอกบัวแดงจะบุกไปในไม่ช้าระวังตัวด้วยล่ะ อย่ากังวลไปเลยท่านอาจารย์ข้าดูแลจินติงซานแห่งนี้เป็นอย่างดีเองพวกเราจะต้องเอาชนะทุกอย่างได้แน่สือบูยาพูดกับรอยยิ้มลู่โจพยักหน้าพร้อมนะครับกับ ความสบายใจมากยิ่งขึ้น ภาพในก่อนหน้านี้ถูกตัดไปเพราะแบบนั้นหากไม่ ภาพในก่อนหน้านี้ถูกตัดไปก่อนนะครับเพราะแบบนั้นพวกเขาจึงไม่ทราบผลการต่อสู้แต่หากตัดสินจากสถานการณ์ที่เห็นดูเหมือนกองทัพของดินแดนดอกบัวแดงก่อนหน้านี้จะพ่ายแพ้อย่างยับเยินไม่แปลกใจเลยที่โมบูยานถอยกลับไปง่ายๆสือวูยาพูดต่อท่านอาจารย์ข้าจะส่งข้อมูลอะไรบางอย่างผ่านเขตแดนพลังนี้ให้ในภายหลังเอง เมื่อได้ยินแบบนั้นเมิ่งฉางตงก็อดไม่ได้จะถามออกมาด้วยความประหลาดใจท่านรู้วิธีส่งข้อมูลอย่างนั้นเหรอแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยเพียงแค่เขียนข้อความลงบนเครื่องรางและเผามันภายในเขตแดนพลังเท่านี้ก็เรียบร้อย นั่นเป็นความลับที่ชาวสงครามเทวาลัยและบ้านดวงดาราสวรรค์ที่รู้เท่านั้นแต่ท่านกลับรู้เรื่องแบบนั้นได้ด้วยตัวเองเหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆเมิ่งฉางตงพูดทั้งๆที่ยังคงตื่นตกใจ แล้วว่าแต่เจ้าเป็นใครกันสือวูหยาถามกลับลู่โจตอบกลับในทันทีระวังคำพูดของเจ้าเอาไว้เขาคือผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบคนใหม่ของศาลาจินถิงศาสตร์เขาก็คือผู้พิทักษ์มิ่งผู้พิทักษ์คนแรกของศาลาจินถิงศาสตร์เมื่อสาวกได้ยินแบบนั้นนะครับพวกเขาก็ไม่กล้าทำอะไรโดยประมาทอีกทุกคนรีบโค้งคำนับให้คารวะผู้พิทักษ์มิ่งเมิ่งฉางตงรู้สึกประทับใจเมื่อได้เห็นทุกคนในศาลาจินถิงซานทักทายตัวเขานะครับ ด้วยความเคารพแม้ว่ามิ่งฉางตงจะเคยเป็นถึงผู้อาวุโสแห่งบ้านดวงดาราสวรรค์มาก่อนแต่ทุกคนที่นั่นก็ไม่เคยเคารพเขาหรือแม้แต่ให้เกียรติตัวเขาจริงๆจังๆแม้แต่ศิษย์ของเย่เจินก็ยังสามารถสั่งการตัวเขาได้ตอนนี้ตัวเขาได้เข้าร่วมกับจินถิงซานแล้วในที่สุดเขาก็ได้รับความเคารพและสถานะที่ควรคู่และคู่ควรเมิ่งฉางตงรู้สึกนะครับ เมิ่งฉางตงที่รู้สึกแบบนั้นก็อดตื้นตันใจไม่ได้หลังจากผ่านไปชั่วครู่เมิ่งฉางตงก็สูดหายใจเข้าลึกๆและก็ได้คารวะทักทายกับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนในเวลาเดียวกันลู่โจกำลังใช้ความคิดอยู่อันที่จริงมีหลายอย่างที่ไม่สะดวกที่จะพูดต่อหน้าของคนจำนวนมากหลังจากที่เว้นช่วงไปพักหนึ่งลู่โจก็พูดออกมาผู้พิทักษ์มิ่งข้าจะเตรียมการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับซือวูหยาในภายหลังเองข้าเข้าใจแล้วเมิ่งฉางตงตอบรับซือวูหยาโค้งคำนับเช่นกันครับท่านอาจารย์เมื่อพูดจบการติดต่อก็ถูกตัดขาดไปลู่โจหันไปมองของภายในกล่องนะครับที่อยู่ในห้องโถงหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เดินไปโดยไม่พูดอะไรอีกสีกงเปยเซินนะครับที่ต้องการพูดบางอย่างแต่เขารู้สึกเขินอายกว่าที่จะพูดอะไรมาได้สีกงเปยเซินได้แต่ถอนหายใจก่อนที่จะพูดออกมาอย่างไม่สบอารมณ์เนี่ยชิงหยุน เจ้านะไม่มีความเป็นผู้นำจริงๆเลยดูสิดูพี่ลู่ซะสินี่แหละ คือวิธีของผู้ที่นำนี่คือวิธีที่ผู้นำพึงกระทำเนี่ยชิงหยุนนะครับก็ พูดออกมาอย่างดูถูกเหยียดหยามเฮ้อเจ้าเองก็ไม่ต่างจากข้านักหรอกในตอนนั้นเองยู่เฉิงไห่นะครับหันไปพูดกับเนี่ยชิงหยุนเฮ้เจ้าสำนักเนี่ยพวกเรามาเริ่มประมือแลกเปลี่ยนฝีมือกันเลยดีไหมเฮ้อดีข้าก็ต้องการแบบนั้นด้วยเหตุนี้เองทั้งคู่จึงเดินไปยังแท่นเมคานะครับก็ไอเนี่ยชิงหยุนเนี่ยมันก็เอาจริงนะครับตอนแรกไม่คิดว่ามันจะตอบรับแล้วก็เอาจริงนึกว่ามันจะตอบแบบ <coughs> ขอไปทีเนาะ เพราะว่าถ้าวัดกันจากพลังอย่างที่ในส่วนของ ผู้อาวุโสซีกงเปยเซินพูดนั่นแหละครับถ้าเอาตามระดับพลังผู้ที่มีพลังอวตาร10กีบกับผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบเนี่ยช่องว่างมันห่างกันเยอะนะครับยังไงซะ ในส่วนของยู่เฉิงไห่ก็ไม่มีทางชนะได้อยู่แล้วแล้วไอเนี่ยชิงหยุนต่อให้ชนะในส่วนของยู่เฉิงไห่ได้แล้วมันจะภูมิใจอะไรแต่มันก็นั่นแหละครับดูเหมือนว่าจะไปสู้กันจริงอย่างว่าแล้วนะครับในส่วนของยู่เฉิงไห่นั้นก็ไม่กลัวใครหน้าไหนอยู่แล้ว ลู่โจไม่ได้กังวลเหมือนกับคนอื่นๆนะครับเขานั้นกลับที่พักตัวเขาเริ่มเขียนคำแนะนำและ สิ่งอื่นๆเกี่ยวกับวิธีการใช้เครื่องรางให้กับซือวูหยาเม่งฉางตงที่ใช้เครื่องรางก่อนจะทำการแลกเปลี่ยนนะครับข้อความให้กับซือวูหยาเม่งฉางตงเป็นผู้ส่งต่อข้อความที่ได้รับให้กับลู่โจ ลู่โจมิได้กังวลว่าเม่งฉางตงจะทำให้ข้อมูลรั่วไหลนะครับลู่โจไม่คิดที่จะใช้งานคนที่ไว้ใจไม่ได้และตัวเขาก็ไม่คิดที่จะสงสัยผู้ที่ตัวเขานั้นใช้งานหมายความว่าเม่งฉางตงนั้นเป็นหนึ่งในคนที่ ลู่โจไว้ใจได้ในดินแดนแห่งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขามีความสามารถนะครับและไว้ใจได้ด้วยเหตุนี้เองลู่โจจึงรับเขาเป็นผู้พิทักษ์แห่งจินถิงซานคนแรกนั่นเอง หลังจากอ่านข้อมูลที่ได้รับมาจากซือวูหยานะครับลู่โจพยักหน้าอย่างพอใจนอกเหนือจากหมิงซื่ออินตอนนี้ยังมีนานกงเว่ยซูยู่ซูและเย่เทียนซินเองก็เป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบนอกจากนี้เย่เทียนซินนางยังใช้เพลิงแห่งกรรมได้อีกด้วยนางยังมีเฉินกวาง และต้วนมู่เซิงก็ยังคงฝึกฝนอย่างแข็งขันเขาไปถึงพลังอวตารดอกบัว8กีบได้แล้วเหลงลัวและฟานลี่เทียนกำลังขึ้นไปสู่พลังอวตาร9กีบที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เองก็มีผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบถึง2คน การฝึกฝนของเจ้าเย่ล่าช้าเพราะนางยุ่งอยู่กับการปกครองแผ่นดินตอนนี้ชูหงกงเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร6กีบส่วนโจจี้เฟิงและฟานสงเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร4กีบและฮัวยู่จิงเองก็ไปถึงพลังอวตารดอกบัว8กีบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าสถานการณ์โดยรวมของโลกของดินแดนดอกบัวแดงดินแดนดอกบัวทองคำนะครับหน้าดินแดนยานจะดีขึ้นเป็นอย่างมากผู้ที่มีพลังอวตารตอนนี้นั้นก็อย่างน้อยๆก็เกือบครึ่งโหลแล้วนะครับจากเดิมที่มีหมิงซื่ออินเพียงแค่คนเดียวในวันที่ลู่โจจากมานะครับตอนนี้ก็มีอยู่6คนนะครับในดินแดนของณดินแดนหยานนะครับไม่นับยู่เฉิงไห่ไม่นับยู่ชางหลงและก็ลู่โจที่อยู่ณฟากฝั่งของดินแดนดอกบัวแดงณเวลานี้เนาะ ความแข็งแกร่งโดยรวมของศาลาจีนติงซานนะครับในตอนนี้ โดยรวมแล้วอยู่ในระดับที่พอรับได้แต่ถึงแบบนั้นลู่โจก็ไม่เข้าใจทำไมสือวูยาถึงไม่รายงานพลังของตัวเองกลับมาเขาลูบเขาในขณะที่พึมพำหรือเขากลัวว่าตัวเองจะถูกตำหนิหลังจากอ่านข้อความจบลู่โจเผากระดาษมันถึงเวลาแล้วที่เขานั้นจะต้องจัดการกับดินแดนดอกบัวแดงลานสงครามเทวาลัยราชสำนักลั่วส่วนลู่โจบ่นพึมพำกับตัวเองที่สำคัญไปกว่านั้นผังก่อเกิดคืออะไรกันแน่ มีคำถามมากมายนะครับที่ตัวเขายังต้องหาคำตอบ2 วันต่อมาลู่โจยังคงฝึกฝนอยู่ภายในห้องในวันที่3หยวนเอ๋อได้เคาะประตูในขณะที่ลู่โจฝึกฝนท่านอาจารย์ศิษย์พี่ใหญ่และเนี่ยชิงหยุนยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยลู่โจยืมตาขึ้นนะครับ เขาประเมินพลังของตัวเองในตอนนี้พลังของเขาอยู่ที่ปลายพลังอวตาร9กีบแล้วมันมาถึงช่วงปลายช่วงสุดแล้วนะครับถ้าหากฝึกฝนอีกแค่นิดหน่อยเขาก็สามารถผลิดอกบัวกลีบที่10ได้ข้ารู้แล้วลู่โจยกมือขึ้นนะครับยืนขึ้นก่อนที่จะเหยียดแขนเหยียดขาเดินออกจากห้องไปเขาปรากฏตัวบนยอดเขาพร้อมกับหยวนเอ๋อทั้งคู่นะครับมองไปที่ยังแท่นเมฆาอันกว้างขวางทั้งสองเห็นยู่เฉิงไห่และเนี่ยชิงหยุนยังคงต่อสู้กันอย่างสุดกำลัง รอบตัวของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยคมเขี้ยวของกระบี่พลังงานนะครับที่กำลังร่ายรำประกายแสงสีทองและแสงสีแดงสว่างไสวจนทำให้ผู้ที่มารับชมนั้นถึงกับต้องเวียนหัว พวกเขาตัดสินกันมากว่าหลายสิบรอบแล้วพลังที่ยู่เฉิงไห่มีน่าทึ่งมากแม้ว่าเนี่ยชิงหยุนจะระงับพลังและต่อสู้อย่างยุติธรรมแล้วก็ตามแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังคงเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว10กลีบอยู่ดีแม้ว่าเขาจะเหนือกว่าเล็กน้อยแต่เนี่ยชิงหยุนก็ แม้ว่าเขาจะเหนือกว่าเล็กน้อยแต่เนี่ยชิงหยุนก็เป็นฝ่ายที่เหนือกว่าแต่การ พ่ายแพ้ของยู่เฉิงไห่ไม่ใช่ว่าจะไร้ค่าการพ่ายแพ้ของเขานั้นสมเกียรติทุกครั้งในขณะที่ยู่เฉิงไห่ปลดปล่อยพลังสืบสายราชันนะครับกระบี่พลังงานนับไม่ถ้วนก็ได้ถาโถม ถล่มลงมาจากฟากฟ้าสาวกของหุบเขาเมฆาต่างก็หวาดกลัวไม่ว่า จะเห็นภาพนี้มาแล้วกี่ครั้งพวกเขาก็ยังคงหวาดกลัวในความน่าทึ่งของพลังนี้อยู่ดีพ่ายแพ้ถึง10ครั้งลู่โจขมวดคิ้วช่างน่าอับอายจริงๆ สีโกงเปยเซินถึงกับพูดไม่ออกนะครับหลังจากหยุดคิดไปชั่วครู่เขาก็เริ่มกระแอมยังไงซะเขาก็เป็นเพียงแค่ผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบที่กำลังเผชิญหน้าต่อสู้กับผู้ที่มีพลังอวตาร10กีบนะพี่ลู่ท่านไม่เข้มงวดกับเขาเกินไปอย่างนั้นเหรอเฮ้อมันเป็นวิธีที่ข้าใช้สั่งสอนนอกจากนี้เนี่ยชิงหยุนไม่ได้ใช้พลังในขั้นอวตาร9กีบต่อสู้ด้วยซ้ำไปมันก็จริงนะครับก็ในตอนนี้ก็ต้องถือว่าเนี่ยชิงหยุนเองก็น้ำใจนะครับมีน้ำใจนักกีฬามันก็ใจเหมือนกันเนาะมันใช้พลังอวตารอยู่ในขั้น9กีบสู้กับยู่เฉิงไห่ที่อยู่ในขั้น9กีบเหมือนกันแต่ผลก็เป็นเนี่ยชิงหยุนนะครับที่เอาชนะยู่เฉิงไห่ มาได้ถึง10ครั้งแล้ว อาจารย์ที่เข้มงวดย่อมดีต่อตัวศิษย์วันนี้ข้าได้เปิดหูเปิดตาแล้วจริงๆสีกงเปิดเซินหันไปมองกระบี่พลังงานบนฟากฟ้าพลังสืบสายราชันช่างเป็นพลังที่ไม่ว่าได้เห็นกี่ครั้งก็ยังคงน่าประทับใจเนี่ยชิงหยุนมองไปที่การโจมตีอย่างตั้งใจท่วงท่ากระบี่นะครับทำให้เขานั้นท่วงท่ากระบี่ที่เขาตั้งรับนั้นยังคงดูเรียบง่ายเนี่ยชิงหยุนมักปัดป้องกระบี่พลังงานโดยไม่ใช้การเคลื่อนไหวใดๆโดยไม่จำเป็น การเคลื่อนไหวของเขาเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยประสิทธิผลประสิทธิภาพ ในขณะนั้นเองเนี่ยชิงหยุนก็ปลดปล่อยกระบี่พลังงานรอบตัวออกมา เขาปลดปล่อยกระบี่พลังงานสวนกลับไปที่ยู่เฉิงไห่สหายยู่ พวกเราควรจะหยุดการต่อสู้เลยดีไหม ยู่เฉิงไห่จับกระบี่พลังงานไว้แน่นท่านติดกับดักข้าเหลว ในระหว่างที่พลังงานกระบวนท่าสืบสายราชันถาโถมลงมาจากฟากฟ้า ยู่เฉิงไห่ก็ปลดปล่อยกระบี่พลังงานเล่มยักษ์นะครับ ไปกับการโจมตีนั้นด้วยกระบี่พลังงานของเขากำลังตกมาจากฟากฟ้าพร้อมกับแรงสั่นสะเทือน เนี่ยชิงหยุนนะครับที่เคยมั่นใจว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะ และ มั่นใจว่าตัวเองจะหลบการโจมตีนี้ได้อย่างง่ายดายทว่าในวินาทีนั้นเองกระบี่พลังงานทั้งหลาย ที่มาจากสืบสายราชันก็ได้ปิดทางหลบหนีของเขาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วท้ายที่สุดเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องป้องกันการโจมตีด้วยกระบี่พลังงานของตัวเองตูมกระบี่พลังงานของยู่เฉิงไห่นั้นได้ดำดิ่งลงเนี่ยชิงหยุนเงยหน้าขึ้น เขาสังเกตเห็นกระบี่พลังงานอีกหลายเล่มกำลังตามหลังกระบี่พลังงานเล่มแรกเป็นการเคลื่อนไหวที่ดี ยู่เฉิงไห่พุ่งลงมาพร้อมกับกระบี่นิลโลหิต ทั้งพลังทั้งเทคนิค ยู่เฉิงไห่ทุ่มเททุกสิ่งอย่างไปกับการโจมตีสุดท้ายนี้ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าตอนต่อไป 807 นะครับ กับชื่อตอนเพลงกระบี่มังกรวารี part 1ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเพลงกระบี่มังกรวารีนี้จะเป็นกระบวนท่าของใครนะครับ ใช่ของที่ลู่โจได้มา จากระบบก่อนหน้านี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะเนาะก็การต่อสู้ใน ตอนนี้นะครับก็เป็นฝ่ายของยู่เฉิงไห่ศิษย์ลำดับหนึ่งของจินติงซานที่พ่ายแพ้ไปแล้ว 10 ครั้งนะครับ โดยเขาได้ต่อสู้กับเนี่ยชิงหยุนผู้ที่เป็นเจ้าสำนักนะครับของวิหาร 12 สำนักหุบเขาเมคา ที่เป็นผู้ที่มีพลังอวตาร 10 กลีบแต่เขาก็ไม่ได้เอาเปรียบด้วยการที่ใช้พลังอวตาร 10 กลีบแต่อย่างใดนะครับ เขาก็รักษาระดับพลังไว้โดยการใช้พลังอวตารแค่ 9 กลีบ ก็เอาง่ายๆก็คือสูสีนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นเนี่ยชิงหยุนที่เอาชนะยู่เฉิงไห่ไปได้ตลอด 10 ครั้งติด ก็ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่าของเนี่ยชิงหยุนนะครับยังไงก็ได้เปรียบยู่เฉิงไห่อยู่ดี ส่วนใน ฝากฝั่งของลู่โจก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับ เพราะยังไงเนี่ยชิงหยุนก็ใช้แค่พลังที่อยู่ในขั้นระดับ 9 กีบนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าวัดกันปอนต่อปอนตอนนี้เนี่ยชิงหยุนยังแข็งแกร่งกว่ายู่เฉิงไห่อยู่ดีเนาะโอเคครับเดี๋ยวมาติดตามต่อกันในตอนหน้านะครับ ว่าครั้งที่ 11 นี้นั้น จะเป็นยู่เฉิงไห่ของเราที่สามารถพลิกกลับมาเอาชนะได้สักครั้งหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันในตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ